มาครับคุณผู้ชมหลุดจองมาครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น ใครที่มองหารถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้ห้ามพลาดครับ ออปชั่นแบบฟังก์ชันมันครบอยู่แล้วเนาะจอทัชสกรีน แอร์ออโต้กล้องบันทึกด้านหน้ามีติดติดมาให้แล้วด้วยนะคันนี้กันสาดติดมาให้แล้วถาดท้ายติดมาให้แล้วกุญแจมีให้สองดอกแบบนี้โอ้โหผมบอกเลยว่า คันนี้โคตรคุ้มครบจบในคันเดียวนะครับเบาะหนังนี่ สวยๆนะครับใครสนใจอยู่ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมหัวน็อตเม็ดอาร์คโครงสร้างทุกจุดดูจนจบผมรับประกันได้ว่าพี่เห็นรถแบบละเอียดละเอียดแล้วถูกใจก็จัดมาครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูรถหลุดจองหนึ่งคันครับ นี่คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ หลุดจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่มองหา Vios นะครับ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้คือ Vios ตัวรองท็อปครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ฟังไม่ผิดครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะรถแค่ สี่ ปีเท่านั้นเลยกับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โล เป็นไงฮะ หลุดจองมาเรียบร้อยแล้ว คันนี้นะครับ ใครที่ตามหาอยู่นะ อยากได้ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับ แล้วก็แบบเป็นรถมือเดียวนะฮะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ย ผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้ว เข้าสู่ทุกระยะทุกหมื่นโล หรือว่าทุก หก เดือนนะครับ สวยน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมเลยครับ หัวน็อตเม็ดอาร์คตะเข็บนะ ฝากระโปรงด้านหน้า หน้าห้องเครื่อง ผมไล่เรียงให้ครบหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่ผมจะแจ้งนะครับ คือมัน full option เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปครถที่เป็นตัวรองท็อปเนี่ยนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก มีรองรับให้เรียบร้อย จอตรงกลางนะครับ ทัชสกรีน มีกล้องถอยให้ แอร์ ออโต้ เบาะเป็นหนัง ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ เบรกเป็น เอ บี เอส เฉพาะออปชั่นเนี่ยมันครบคันอยู่แล้วใน Vios ตัวรองท็อป หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid แล้วเราได้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด และเราได้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าโลนะครับ ของตกแต่งเพิ่มเติมมีให้ครบหมดเลย อาทิเช่น กันศาสตร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ถาดท้ายนะครับ ถาดรองสัมภาระด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้ว ยางเป็นยางมิชลินเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มติดให้หมดเรียบร้อยแล้ว กุญแจมีให้สองดอก คุณผู้ชมครับ กุญแจรีโมทสองดอก มีให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาใครที่ตามหาอยู่อย่าพลาดครับ กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โล ส มแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ จะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับ คุณผู้ชมฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดนะครับ Vios ทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับ เนี่ย กรุงเทพ มีนบุรี เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ ทุกคันในบริษัท ผมจะรวมไว้ในช่อง บิว วีออส มือสองนะครับ พบกับผม บิวผู้จัดการฝ่ายขายได้ทุกวันนะฮะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูทุกวันเลยสำหรับ Vios มีคันไหนเข้ามาใหม่นะครับ มีคันไหนหลุดจองนะครับ ผมเพิ่มเติมรายละเอียดให้ดูทุกวัน ใครหา Vios อยู่กดติดตามไว้นะครับ อ่ะ ไม่รอช้าเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ กับรถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ราคาถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับที่อื่นผมมองอ่าเจอ สี่แสนเก้าพัน สี่แสนสองหมื่น อย่างเงี้ยนะครับ สำหรับรถปี ยี่สิบเอ็ด แต่คันนี้รถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ออปชั่นคือครบ ฟังก์ชันทุกอย่างนะ ของตกแต่งผมจัดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ถ้าจ่ายค่างวดแรกด้วยก็ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่ สี่ ปี ต่างจังหวัดออกรถได้ ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ ข้าราชการและวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับ มีประกันสังคม เอาดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลยครับ กลุ่มอื่นได้ไหม กลุ่มอื่นซื้อได้นะครับ แต่อาจจะต้องมาคุยกันเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อ่ะ ดูที่ด้านหน้านะ นี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลูกแก้วกลมๆ ใสๆแบบนี้นะ ไฟหน้าสลักคำว่า Vios ไว้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวแก้มนะ แก้มกับกันชนแนบสนิทติดกันนะครับ แก้มเนี่ยบางๆเคาะได้ เคาะได้เลยนะครับ Daytime Running Light ไฟตัดหมอก มีให้ครบถ้วน เหลี่ยมสันฝากระโปรงรถต่างๆ คมชัดครับ สีบรอนซ์เงินเนี่ย ต้องแจ้งแบบนี้ พื้นฐานเลยนะครับ รถหน่วยงานส่วนมากเขาจะใช้สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วสีบรอนซ์เงินเนี่ยทุนเดิมของเขาคือการดูแลรักษาเนี่ยมันค่อนข้างจะง่ายนะครับสำหรับรถที่เป็นสีบรอนซ์เงิน อ่า มันจะเปื้อนฝุ่นน้อย ริ้วรอยเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นถ้าเกิดว่ามันมีขึ้นมานะครับ การที่จะดูแลรถสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมาก และความเดิมของ Vios นะคุณผู้ชมมันคืออึดถึกทนครับ คอนเซปต์สโลแกนเขาเลยเพราะอะไรครับ เพราะรถเนี่ย มันไม่มีเทคโนโลยีอะไรไฮเทคอะไรมากมายนะครับ การดูแลรักษาเนี่ยมันก็เป็นการดูแลรักษาแบบมาตรฐาน จะเข้าศูนย์หรือจะเข้าอู่ได้หมดเลยที่สำคัญคือถูก นะครับ การดูแลรักษาคือถูกมากนะสำหรับ Vios แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อันนี้คือสิ่งที่อยากจะแนะนำ Vios ครับ ใครอยากได้ปีใหม่ๆด้วยคันนี้ตอบโจทย์นะครับ แม็กครับ เป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นแม็กอัลลอยรมดำนะครับ มาให้เรียบร้อย ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ ดิสเบรก สี่ ล้อหมดแล้วนะ ตัวจานดิสเบรกเนี่ยนะครับ เบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน มีให้ครบถ้วนหมดเลย เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเนี่ยคมชัด ไม่มีบุบ ไม่มีบุ๋ม ไม่มีลักยิ้มนะฮะ เข้ามาดูด้านในนิดนึงนะครับ นี่คุณผู้ชมดู ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ดูโครงสร้างรถ ตัวเบ้าโช้คนะครับก็มี mark สีโรงงานให้เห็นนะครับแล้วก็ตัวซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อเนี่ยดูตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงสวยๆเลยนะฮะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจอยู่ทำยังไงครับเบอร์โทรผมนะครับมุมขวาล่างหน้าคลิปเห็นไหมฮะเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับกระจกมองข้างครับเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวกันสาดผมแจ้งไปแล้วเนาะติดของใหม่ให้เลยนี่ฮะเบิกใหม่มาให้เรียบร้อยติดไว้เรียบร้อยแล้วสี่มุมประตูสำหรับช่วงนี้หน้าฝนด้วยเอาไปขับก็สบายๆนะครับฟิล์มด้านหน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับไอตัวเนี้ยตัวกระดาษเนี่ยคุณผู้ชม ยัดฟิล์มไว้นะตัวเนี้ยยัดฟิล์มไว้ก็ไม่ต้องไปยังไม่ต้องดึงออกนะครับเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาประมาณเจ็ดวันนะครับในการที่จะแบบจะให้ฟิล์มอยู่สนิทนะครับบานหน้าสี่สิบ <coughs> ขออภัยครับคุณผู้ชมบานหน้าสี่สิบครับรอบคันหกสิบนะสวยงามมากนะครับคันนี้ก็เดิมๆครับกระจก เดิมๆทุกบานเลยใครสนใจอยู่นะอย่ารอช้านะครับคันนี้จริงๆเนี่ย หลุดจองมาเนื่องจากลูกค้าเก่าเนี่ยนะเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับพอไม่ผ่านปุ๊บก็หลุดมาให้ดูอีกรอบนึงนะครับจริงๆคันนี้เข้ามาสักประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ผมเนี่ยมันติดจองแต่วันแรกที่เข้าเลยเพราะลูกค้าเนี่ยมีการออเดอร์เข้ามาเนาะปียี่สิบเอ็ดนะไมล์น้อยๆไมล์หลักหมื่นนะครับจัดมาให้ลูกค้าที่ออเดอร์นะครับแล้วก็หลุดจองมานะครับเพราะว่าเขาจัดไม่ผ่านก็ เป็นโอกาสดีแล้วฮะเป็นโอกาสทองเลยใครที่หาแบบปีใหม่ๆไมล์น้อยๆในราคาที่แบบโอเคอ่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผมตีให้ สี่แสน เลยแต่ฟรีดาวน์เนี่ยคุณผ่อนอยู่เริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาท นะครับคุ้มและดูภายในฮะความสดความใสของตัวรถครับเบาะหนังครับแน่นตึบเลยนะครับตัวหนังเนี่ยไม่มีรอยยับรอยย่นอะไรเลยตะเข็บเดิมๆไม่มีรอยยุ่ยอะไร นะครับสวยงามครับพื้นหนังเบาะหนัง แน่นๆทั้งสองฝั่ง นะฮะตรงนี้นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวผมเพิ่มเติมในเรื่องของเวลาเราจะปล่อยรถเนี่ยส่งมอบรถเนี่ยผมสปาให้อีกรอบหนึ่งที่สำคัญนะครับกล้องบันทึกด้านหน้ามีให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่กล้องบันทึกหน้ามีให้หมดแล้วนะครับจอกลางทัชสกรีนนะ Air Auto Full Option ครับในเรื่องของการใช้งานครับแล้วสวยมากคันนี้ไล่ต่อครับโครงสร้างรถครับหัวน็อตครับเดิมๆไม่มีรอยขยับ นะฮะ นี่เพื่อความสบายใจเนาะของคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ต่างจังหวัด นะหรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอยู่กรุงเทพนี่แหละแต่ไม่มีเวลาเข้ามาดูตัวจริงนะครับแต่อยากได้อย่างเงี้ยดูคลิปผมให้จบนะครับรับรองว่าเห็นรายละเอียดรถครบทุกส่วนนะครับเอาให้เห็นแบบว่าเหมือนพี่มาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับจะได้มั่นใจแล้วอ่าเดี๋ยวผมแจ้งต่อนะครับอ่าตัวแผ่นเพจนะครับเดิมๆเห็นไหมฮะปียี่สิบเอ็ด นะครับปียี่สิบเอ็ดแท้ๆเลยนะครับไม่ใช่ ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด แท้นะครับน็อตเดิมไม่มีรอยขยับ อ่าพร้อมกับเพิ่มเพิ่มความมั่นใจครับ เราตรวจสภาพรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับโดยบริษัท Third Party นะครับจำพวกชิคนะครับบริษัทชิคเชสนะก็จะมาตรวจรถให้เรานะครับพร้อมกับมีใบ cer ของรถเนี่ยออกให้ชัดเจนนะครับใช้มาตรฐานสากลนะเขาเรียกว่า inspection นะครับเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆประตูเนี่ยคุณผู้ชมดูนะแต่จริงๆเนี่ยดูไปพร้อมกับผมเนี่ยผมแนะนำให้เห็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมก็จบในเรื่องของการตรวจรถตรวจโครงสร้างรถมาเหมือนกันนะครับผมชี้ให้ดูทุกจุดเลยนะที่รถมือสองหลักๆที่จะต้องดูกันนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสีผิวพรรณเนี่ยลูบไปไม่เป็นเปลือกส้ม นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้น่าสนใจนะได้ปียี่สิบเอ็ดตัวรองท็อปไมล์ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน โลนะเดี๋ยวผมข้ามฝั่งไปสตาร์ทเครื่องให้ดูกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับแต่เดี๋ยวขอไล่ฝั่งนี้ให้ครบก่อนนะครับอดใจรอสักครู่เดี๋ยวท้ายคลิปสตาร์ทเครื่องพาดูหน้าห้องเครื่องด้วยจะได้เห็นว่าหัวน็อตเม็ดอาร์คหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงมีดงมีโดนไหมให้เห็นแบบชัดเจนนะครับถ้าสนใจรีบติดต่อครับเดี๋ยวติดจองก่อนแน่นอนหลุดจองมาแล้วอย่าพลาดนะนะครับอ่ะด้านหลังฮะเบาะหนังแน่นๆนะครับหลังคงหลังคาไม่มีรอยเจิมด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่ทราบอยู่แล้วตรงนี้ผมจะถ่ายอะไรให้ดูนะครับแกะขึ้นมาครับเห็นไหมฮะ รอยคีบระบบโรงงานคุณผู้ชมคมกริบเลยนะครับคมกริบเลยแล้วก็ตัว เม็ดอาร์คนะครับไล่เรียงสวยๆจนถึงเม็ดล่างเลย นะครับอ่ะเก็บ มาดูต่อเม็ดบนอ่ะดึงขึ้นมา ปึ๊บนี่ นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงสวยๆแบบนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเองนะครับก็สนใจติดต่อมาได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับอ่ะด้านหลังต่อนะฮะสำหรับของ Vios นะครับด้านหลังนะฮะคันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วสองจุดนะครับปกติเนี่ย Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับมันจะไม่มีเซ็นเซอร์ติดแถมมาให้คันนี้ออปชั่นจัดมาให้เรียบร้อยครับเซ็นเซอร์อีกสองจุดกล้องถอยก็มีให้เรียบร้อยแล้วนี่กล้องถอยโลโก้ Vios โลโก้ Toyota นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครบทุกอย่างกระจกหลังไล่ฝ้าแล้วก็เดิมแท้ Toyota นะมีไล่ฝ้าให้ปกตินะครับแล้วก็กระจกเดิม Toyota อ่าดูต่อด้านหลังผมขออนุญาตไขฝาโปร่งให้ดูชึบ นะครับ สำคัญคืออะไรนี่คุณผู้ชม เป็นไงฮะถาดท้ายนะครับใหม่กริบกริบยังไม่ได้แกะซีลเลยมีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้แบบ full option คุ้มๆไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเติมอะไรเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คือจบเลยนะครับหัวน็อตฝาท้ายครับเดิมๆไม่มีรอยขยับ อ่า นะน็อตฝาท้ายไม่มีรอยขยับซีลนะครับเล็บจิกเข้านี่จิกซีลให้ดู อ่านะครับรูกลมๆนะครับคุณผู้ชมมาดูต่อกันเมื่อกี้พอดีว่าเจ้านายเนาะเจ้าของบริษัทนะครับเดินมาพอดีนะครับมาพูดคุยงานนิดนึงก็เลยพักไปก่อนนะครับอ่ะดูต่อนะครับโครงสร้างรถนะครับข้างในนะฮะนี่
อ่าโอเค
นะเดิมๆครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะ นะครับสวยๆเดิมๆเลยคุณผู้ชมตัวคานด้านหลังเนี่ย อ่าสวยนะแล้วก็ถาดท้ายเนี่ยผมมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นของติดแถมมาจากลูกค้าเดิมนั่นแหละฮะ นะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับทีนี้ใครได้ต่อไปก็โชคดีแล้วฮะเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับซีล นี่ซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แผ่นแดมลากยาวไปจนถึงตัวในเลยเดิมๆตัวซีลนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โคตรน่าใช้นะครับนี่ ซีลแผงตั้งท้ายเดิมๆไม่มีรอยขยับ อ่าประมาณนี้นะครับ อึ๊บ สองฝั่ง เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมซีลทำมะพร้าวเดิมๆอ่าสวยงามนะครับสบายใจได้ครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยผมตรวจสภาพรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเนาะมันจะมีใบ cer เป็นลิงก์เว็บไซต์เนี่ยออกให้เลยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าไปดูเองได้ด้วยว่าการตรวจแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับได้กี่ดาวนะครับแต่ ตรวจได้ห้าดาวอยู่แล้วรถปียี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่ต้องห่วงเลยสบายใจได้นะดูต่อนะด้านหลังฝั่งนี้ อ่าโลโก้นะครับ Toyota นะครับในเรื่องของกระจกก็เดิมๆครับกันสาดติดมาให้ทั้งสี่มุมประตูตามที่ผมแจ้งไปนะครับเปิดขึ้นมาครับเมื่อกี้จริงๆอ่ะเจ้านายเดินมานะเขาก็แนะนำการดูรถให้เขาบอกเฮ้ยบิวนะครับผมเล่าให้ฟังเลยบิวเวลาพาลูกค้าดูรถอ่ะจริงๆอ่ะ อ่ากระดูกงูเนี่ยไม่ต้องแกะก็ได้นะมันมีวิธีดูนะรู้เปล่าเขาก็มาสอนผมเนี่ยอันดับแรกดูก่อนเลยประตูเนี่ยเห็นไหมประตูเดิมๆนะครับอันนี้ผมรู้แล้วแต่จริงๆอ่ะผมอยากแกะนะครับผมอยากแกะให้เห็นชัดเจนเดี๋ยวผมก็แกะให้ดูอยู่ดีอันนี้มาแชร์กันนะครับเขาบอกว่าเนี่ยประตูดูนะเห็นไหมซีลประตูเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนน็อตประตูเนี่ยมันไม่ได้ไขอะไรมานะถ้าเกิดว่ารถมันจะจะต้องทำซีลซ่อมซีลถึงขนาดใดเนี้ยไอ้พวกนี้มันต้องโดนก่อนเพราะฉะนั้นดูเริ่มต้นแค่นี้เองเราก็รู้แล้วว่าเนี่ยรถมันไม่ได้โดนอะไรมาน็อตเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยแกะไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเลยตัวกระดูกงูมันจะเสียคดผิดรูปหรืออาจจะขาดนะแต่ผมแกะให้ดูอยู่ดี <laughs> นะครับเพื่อความสบายใจนะครับแงะให้ดูอยู่ดี นะครับอ่ะมันคือมันเป็นเรื่องจริงอ่ะตรงนี้ผมทราบดีนะคือเราดูประตูเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าประตูมันไม่ได้เป็นอะไรมาเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะมามันจะมาแบบว่าอยู่ดีมันจะชนหายเข้ามาในนี้ไม่เป็นไปไม่ได้ถ้าประตูมันไม่โดนชนคันนี้มันจะยังไงมันก็อ่าไม่มีรอยอยู่แล้วอ่ะชี้แจงแบบนี้นะครับเดิมๆอ่านะ เจ้านายเดินมาแนะ โดยตรงนะครับนี่ ตัวรอยคลิปโหลดโรงงานนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ค เดิมๆสวยๆอ่ะไล่แกะให้ดู นะสุดท้ายก็แกะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอยากให้สบายใจกันนะครับการที่เราดูรถเนาะผมเข้าใจนะบางทีเจ้านายก็ เขาเป็นห่วงในเรื่องของรถอ่ะอยากให้อยู่สภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับไม่อยากให้อะไรมันลูกค้าได้สิ่งที่แบบติด reflect ไปอ่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ทีเนี้ยบางทีอยู่ต่างจังหวัดเนาะก็อยากเห็นแบบชัดเจนอ่ะนะครับเพื่อความสบายใจเพื่อการปิดการขายได้ดีนะครับผมก็จำเป็นต้องทำนะก็ไม่ว่ากันนะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยก็อยากเห็นอยู่แล้วแหละนะครับที่ผมแกะให้ดูแบบนี้นะครับ อาจจะได้มั่นใจนะว่าโครงสร้างเราเนี่ย เกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่เดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะ อ่ะประมาณนี้ผมเก็บต่อนะครับ อึ๊บ เรียบร้อยนะครับเสาบีครับเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับสติกเกอร์อ่ามกนะครับนี่ปียี่สิบเอ็ด สวยๆเดิมๆนะครับสติกเกอร์ลมยางนะน็อตไม่มีขยับนะเบาะแน่นๆเลยพวงมาลัยนะครับปียี่สิบเอ็ดไมล์เก้าหมื่นโลคุณผู้ชมครับไม่มีสึกไม่มีหลออะไรเลยนะครับสวยๆเดิมๆพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction ครับระบบ traction control ครับการเลื่อนการถลายการล้อหมุนฟรีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเรียบร้อยคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถนะครับพร้อมกับสตาร์ทเครื่อง ชึบนะครับกุญแจเสียบเข้าไป บิดดูเลขไมล์ก่อน เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตีว่า เก้าหมื่นหกพัน แล้วกันนะครับเปิดประตูไว้สตาร์ทดูชึบ โอ้โห ชึ่งเดียว นะครับชึ่งเดียวติดสบายๆนะเสียงเครื่องยนต์ผมเปิดประตูให้ตอนเวลาสตาร์ทเครื่องชัดเจนแบบนี้ นะครับไมล์ เก้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นอ่านะกล้องถอยมีให้เรียบร้อย นะใส่เกียร์ถอยมีกล้องกะระยะด้านหลังให้เรียบร้อยหมดแล้วในเรื่องของ option function นะครับแล้วก็ตัว ของอ่าแอร์นะเป็นระบบดิจิตอลนะครับเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยหมดแล้วเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับหัวเกียร์หุ้มหนังตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกแล้วก็ก้านเกียร์นะครับเป็นโครเมียมขั้นบันไดแบบนี้นะครับสามารถเปลี่ยนมาเป็นอ่าตัวโหมด manual ได้ นะครับเกียร์ D มันก็วิ่งยาวๆเนาะเกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที นะปรับ มาเป็นฝั่ง M ก็คือ manual นั่นแหละนะครับ change ได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับไม่ใช้ก็กลับมาเป็น D ปกติใส่ P จบนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้เรียบร้อย สวยเอี่ยมนะครับในราคาตามนี้เลยคุณผู้ชม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ด ไมล์ตีว่า เก้าหมื่นหกพัน โลแล้วกันนะครับผมทดให้อีกร้อยกว่าโลด้วยนะก็ยังน่าใช้อยู่ดีนะครับสำหรับรถปียี่สิบเอ็ดแล้วเลขไมล์แบบนี้ในราคานี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาคุ้มนะครับใครที่ตามหา Vios ปียี่สิบเอ็ดนะปีใหม่ๆนะครับแล้วอยากได้ไมล์หลักหมื่นไมล์น้อยๆเนี่ยรีบโทรรีบติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวดูต่อนะยังไม่จบนะเดี๋ยวพาดูหน้าห้องเครื่องเพื่อเพิ่มความมั่นใจดูให้จบแล้วแบบว่าตัดสินใจได้เลยนะครับเชิญรับชมครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนครับได้ อี แปดสิบห้า ก็ได้นะครับแต่ส่วนมากผมแนะนำลูกค้านะครับเติมไปเถอะครับ เก้าสิบห้า นะครับมันประหยัดจาก จากพวก อี ยี่สิบ อย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่มันได้ในเรื่องของการถนอมเครื่องยนต์แล้วก็อัตราการเร่งเพราะว่าออกเทนมันสูงกว่านะครับแนะนำเป็น เก้าสิบห้า นะครับดีที่สุดเนาะประหยัดไม่ต้องถึงขนาด เก้าสิบเจ็ด หรอก เก้าสิบเจ็ด ก็แพงไปนะครับเอา เก้าสิบห้า แล้วกันนะกำลังดี ห้องเครื่องครับแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นครับน็อตทั้งหลายนะไม่มีเปิดห้องเครื่องนะครับน็อตเดิมๆนะนี่แห้งสนิทกิ๊บๆเลยนะครับตามคอท่อ mark สีโรงงานทั้งหลาย มีให้เห็นนะครับสีชมพูสีแดงสีเหลืองพวกนี้ อ่านี่แล้วก็คานด้านในคุณผู้ชมดูเห็นไหมคานซับแรงกระแทกซีลเนี่ยมองเข้าไปลึกๆนะตัวซีลทั้งหลายเห็นไหมฮะ ก็เดิมๆเลยซีลทำมะพร้าวนะครับเดิมๆหมดเลยตัวเบ้าโช้คฮะนี่เบ้าโช้ค นะครับเบ้าโช้คเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไร นะครับเม็ดอาร์ตะเข็บเดิมโรงงานคานครับ นะไม่มีรอยขยับแก้มครับไม่มีรอยขยับฝาน็อตตัวในฮะอ่ะผมอยากย่ายอ่าเก็บ น็อตฝาโปรงตัวในไม่มีรอยขยับน็อตฝากระโปรงคันนี้ครับคุณผู้ชมปียี่สิบเอ็ดไมล์เก้าหมื่นห้าครับตีว่าไมล์เก้าหมื่นหกครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเหลี่ยมคมคมกิ๊บ นะครับตาปั๊มโตโยต้า เดิมๆจากป้ายแดงคานด้านหน้ามาดูฝั่งนี้ นี่ ไม่มีรอยขยับหัวน็อตนะครับไฟหน้าไทโคอิโตะชัดเจน อ่านี่ไทโคอิโตะไฟหน้านะครับน็อตคานน็อตแก้ไม่มีรอยขยับเลยใครได้ไปโชคดีนะครับใครได้ไปโชคดีคันนี้ของทงของแถมติดตั้งก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับนี่ สวยๆเดิมๆ อ่ะ นะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทชัดเจนสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศชัดเจนครับแล้วก็ซีลนะครับเอาเล็บจิกเข้า อ่าเดิมทั้งคันนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยครับสำหรับใครที่มองหา Vios อยากได้เป็นตัวรองท็อปอยากได้เป็นตัวออปชั่นครบๆอยากได้ปีใหม่ๆไม่น้อยๆคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับมีแค่คันเดียวนะครับสำหรับปียี่สิบเอ็ด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน โลผมตีให้เลยผมปัดขึ้นเนาะเป็น เก้าหมื่นหกพัน โลไปเลยนะครับกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย เนี่ยผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเอารถหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงไปใช้นะครับกุญแจมีให้แล้วสองดอกตามที่เห็นต้นคลิปนะครับออปชั่นฟังก์ชันคือครบนะของแต่งกันศาสตร์นะครับกล้องหน้าถาดท้ายมีให้ครบหมดแล้วผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย สนใจติดต่อมานะครับรีบด่วนๆหลุดจองมาแล้วรอบนึงใครอยากเป็นเจ้าของรีบโทรมาจองครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ